ความเสียหายก็ตกอยู่ที่ภาครัฐ เพราะว่าไม่ได้ไปตรวจไง
ใช่
ใช่
ค่ะ
ถ้าจะตรวจก็ต่อเมื่อไปขอคืนภาษีอ่ะไอ้พวกนี้รู้รู้ concept ฉันก็ไม่ขอคืนภาษีไง ไม่ต้องโดนตรวจ
ใช่ไม่ต้องตรวจ
ฉันก็เลยโกงมาเนี่ย
อืม
สองพันล้านเป็นไง
โอ้
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากสองพันล้านนี่ใช่
เยอะมากนะ ในฐานะที่คุณเป็นนักบัญชีในอนาคตใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คุณมองยังไงบ้างว่าเรื่องพวกนี้ คุณรู้อยู่แล้วป่ะที่ผมพูดให้ฟังว่า เอาภาษีซื้อภาษีขายมาหักกบลบกัน แล้วถ้าเกิดเป็นธุรกิจส่งออกแล้วเอามาหักกบลบกันแล้วขอคืนภาษีได้ อันนี้คุณรู้อยู่แล้วป่ะ
รู้รู้ครับ
รู้
รู้
เพราะว่าก็เรียนมา
ค่ะ
คุณเรียนมาถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วคุณมีความคิดจะทำแบบนี้ไหม
ไม่
ไม่
ถามแบบจริงๆ
ไม่
คุณไม่ต้องมาถามตอบแบบพระเอกหนังอะ
ใช่ครับ ไม่ครับไม่
ทำไมทำไมคุณไม่คิดจะทำอ่ะเอาคุณก่อน
เพราะว่าส่วนตัวนะครับก็คือเรียนบัญชีมาแล้วก็จะแบบเรียนเกี่ยวกับ อ่าจรรยาบรรณของนักบัญชีนะครับใช่
อืมนักบัญชีเขามีจรรยาบรรณอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่มีใช่ครับกลัว
แม้ว่าคุณยังไม่ได้เป็นนักบัญชีแต่คุณเรียนบัญชีมาคุณมีจรรยาบรรณในตัวเอง
มีใช่ครับ ใช่เรียนมาสี่ปีอะครับใช่
ค่ะ
อ๋
ก็เลย
แล้วก็ต้องมีจรรยาบรรณแบบ
อ
ใช่
กลัวมันสูญเปล่าไปใช่อืม
อืม และอะไรอีกกลัวติดคุกไหม
กลัวครับกลัวติดคุกใช่
กลัวค่ะ
<laughs> ก็กลัวติดคุกด้วยนะ
ใช่ใช่ <laughs> กลัว
คุณคุณมีจรรยาบรรณในใจอยู่แล้วเพราะคุณเป็นนักบัญชีใช่ไหมแล้วคุณก็โดยธรรมชาติของคนก็ไม่อยากติดคุก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นแม้คุณจะรู้เรื่องราวในการโกงแบบนี้คุณก็ไม่อยากทำ
ไม่ครับไม่อยาก
แต่อยากให้เห็นผมไปเจอคุณในหน้าข่าวในอนาคตนะ <laughs> ว่าว่าวันหนึ่งคุณคุณเคยมาฝึกงานกับ
ไม่ ไม่ครับ
Yellow แล้วคุณทำการโกงภาษี
แต่
ค่ะ
ไม่ครับ
ไม่นะเออเพราะว่าคุณบอกคุณมีจรรยาบรรณใช่
ไม่ครับไม่เจอแน่นอนครับ ใช่ครับใช่
แล้วของคุณเองคุณคิดว่าจะทำไหม
<laughs> อ่าไม่เหมือนกันค่ะ
ทำไม
เพราะว่าเราก็ต้องมีศีลธรรมด้วยค่ะใช่ค่ะ
โอ้มีศีลธรรมนะ
อืม
โอ้ยศีลธรรมนี่มันน่าจะสูงกว่าจรรยาบรรณแล้ว
อืม
อื ม
ศีลธรรมที่สูงนะอ่ะคุณมีศีลธรรมยังไงไหนนิยามให้ผมฟังหน่อยศีลธรรมของคุณเนี่ย
ก็ เราก็ต้องส่งเอ่อ
เอกสารข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ว่าตามนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
แบบทำในสิ่งที่แบบทำจริงๆไม่ใช่แบบ
อ่าที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะไม่ใช่แบบสร้างขึ้นมาหลอกๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าเอกสารจริงอ่ะ
ใช่
อืม